สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็ปลาทูนะคะ รู้สึกว่าจะหมุนผิดด้านนะ <laughs> ไม่เห็นปลาทู ทอดปลาทูสองตัว มีผักสดนะคะ แล้วก็มีซุปซุปดอกหอมค่ะ ไม่รู้จะทำซุปอะไรแล้วมินก็มีผักอะไรก็ทำซุปๆไปค่ะ นี่เลย แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีที่วางค่ะไอยอดกระทกลกเอาไปผัดน้ำมันเอไม่ใช่ ผัดน้ำมันเฉยๆไม่ปรุงอะไรนะคะ ไปผัดให้มันหอมๆค่ะ แล้วก็จะมีอ่าลิ้นฟ้าดอง อันนี้มิ้นดองไว้เองนะคะนี่ดองเองมิ้นลงวิธีทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผัดผักเหมือนกัน อันนี้ผัดผักไอ้อะไรนะ ยอดอ่อนทานตะวันค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลย วันนี้กินข้าวแบบสายมาก มัวแต่วุ่นวาย อะไรก็ไม่รู้ ซุป ซุปเนี่ยคือวิธีเดียวกันหมดนะที่มินเคยลงวิธีทำใช่ปะมีผักอะไรก็คือ วิธีเดียวกันหมด นี่ค่ะ ลิ้นฟ้าดอง ไม่ขมนะคะ อร่อย เปรี้ยวๆปลาทูนี่ตัวละ เออสองตัวสองตัวสามสิบห้าบาท ตัวใหญ่มาก อืม ยอดกระทกลกผัดน้ำมันค่ะ น้ำพริกกะปิตำเมื่อกี้นี่ มะเขือพวงก็ไม่มี หน้าตาก็อาจจะมา ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อืม อันนี้ผักชีล้อมนะคะไม่ใช่ผักชีไร่นะคะตอนนั้นมินกินผักชีไร่มีคนมาเม้นว่าบ้านพี่เรียกผักชีล้อมคนละชนิดกันนะผักชีล้อมเขาจะมีปล้องนะคะผักชีไร่จะไม่มีปล้องนะคะเราจะอยู่ตามไร่ค่ะไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ติดน้ำอ่ะ คนละชนิดกันแต่หน้าตาแบบ ถ้าแบบไม่สังเกตอ่ะคือคล้ายกันนะคะ เหมาะกับต้มกินมากกว่า ผัดน้ำมันไม่ผ่านมันดูดน้ำ ใบของเขาดูดน้ำมันหมดเลย เอา ไฟดับทุกคน อืม เมื่อกี้ไฟดับค่ะ ระบบกล้องวงจรปิดเซตทำงานใหม่หมดเลย ไฟตก กล้องวงจรปิดติดกับ Wi-Fi ไง ไฟดับแต่ละทีนะกล้องวงจรปิดอย่างกับผีหลอกอ่ะ มันหมุนไปหมุนมา ซื้อมากะจะต้มจิ้มน้ำพริกกิน สรุปแบบ <laughs> ไม่ได้กินสักทีก็เลย ต้มอันนี้เลย มีคนถามว่าเวลาทำซุปปรุงไหมปรุงทุกครั้งนะคะ ปลาทูอะไรไม่รู้มันมาก ทอดได้พอดีด้วยค่ะ บางทีทอดปลาทูมีก็ทอดไม่อร่อยนะ บางทีทอดยังไงไม่รู้เนื้อแข็งแข็ง ลิ้นฟ้าดองนะคะ ของมิ้นไม่ใช่สูตรแบบใส่น้ำตาลอะไรอย่างงี้นะมิ้นไม่ชอบกินค่ะ ของดองห้ามใส่น้ำตาล อืม ใส่น้ำตาลปุ๊บ มันจะออกหวาน ไม่ใช่รสชาติบ้านมิ้นบ้านมิ้นต้องเป็นแบบว่าคล้ายๆดองเกลือค่ะ แต่ว่าน้ำซาวข้าวเราใส่ไปเพื่อให้มันเปรี้ยว อืม แต่ใครชอบกินแบบว่า แบบมีหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่น้ำตาลนะ แต่ว่าสำหรับมิ้นถ้าเป็นของดองห้ามใส่น้ำตาลเด็ดขาดค่ะ ผิดค่ะสำหรับสำหรับรสชาติของมิ้นคือผิดเลย กันดองไม่มีผิดไม่มีถูก แต่มันผิดรสชาติเราเฉยๆแค่นั้นเอง เอาไปทำน้ำพริกปลาทู กินผักเยอะอยู่นะ ผักจากต้มแล้วก็ผัดจากผัดผักไอ้เมื่อกี้ไอ้อะไรนะ ยอดอ่อนทานตะวันนะคะ อันนี้ถ้าหั่นหนากว่านี้จะกรอบมาก รอบที่แล้วมิ้นดองไปอันนึง หมดไปแล้วอันนั้นกรอบมากมิ้นหั่นหนาๆไง อันนี้ก็กรอบนะแต่ว่ามันกรอบแบบบางๆอะ เนื้อออกแบบกรอบบางๆ อิ่มมาก โอเควันนี้มินก็ ขอลาไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ